เป็นเป็นไงมาไงคะทำกลายเป็นแบบชาวสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> คือ จริง ๆ แบบไม่ได้วางแผนอะไรหรอกครับแกะช่วง
อืม
ช่วงนั้นคือช่วงที่แบบเจอโควิดรอบแรกครับ เราก็เลยคิดว่า ช่วงนั้นเราพักประมาณ พักงานไปประมาณ สอง เดือนครับ
อืม
สอง เดือนกว่าที่ ที่แบบไม่ได้ทำงานเลย ก็เลยคิดว่า ถ้าเราอยู่บ้านว่าง ๆ เนี่ย คือ
อืม
ไม่รู้จะทำอะไรครับ ใช้ชีวิตแบบไปวัน ๆ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนเล่น
เออ
Social กินแล้วก็นอน มันก็เลยแบบ ท มันก็เลยน่าเบื่อ เราก็เลยคิดว่า เฮ้ย หาอะไรทำดีกว่า
ค่ะ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เราก็เลยคิดว่า อะ ไปซื้อ ไปหาที่ทาง แล้วก็มาซื้อที่ทำปลูกต้นมงต้นไม้ดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
คือเรา แต่เรายังไม่ได้คิดวางแผนถึงไปไกลขนาดนั้นครับ เราก็คิดว่า
อืม
เฮ้ย หาอะไรทำสนุก ๆ ดีกว่า
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ครับ
ซึ่งที่ตรงนั้นก็คือเพิ่งซื้อตอนที่คิดเลยใช่ไหมคะไม่ได้ว่าซื้อมาไว้ก่อนแล้วหรือยังไงคะ
เอ่อ เพิ่งซื้อครับ เพิ่งซื้อตอนที่คิดเลยครับ
อืม
ไม่ได้ แบบ ไม่ได้แบบซื้อไว้ก่อนหน้านี้แล้วคือแบบคิดก็ซื้อเลยครับ
ค่ะ ค่ะที่ไหนคะชัยนาทใช่ไหมคะ
ชัยนาทครับ ชัยนาทชัยนาท
อำเภออะไรอะ
อ่า อำเภอมโนรมย์ครับ
กี่ไร่อะคะ
หก ไร่ครับ
อืมแล้วมันเหมือนช่วงเวลามันเกิดขึ้นเร็วมากอะแต่จริงๆมันต้องศึกษาในการซื้อที่ขนาดไหนคะหรือใครแนะนำเรามาแล้วไปเห็นตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ ไม่มีใครแนะนำครับ เราไปดูตามเพจที่เขาขายที่ดินครับ เราก็ไปดู
อืม
ทีนี้เนี่ยเราก็ดูผ่าน ๆ ดูทุกเพจ ดูไปเรื่อย ๆ ดูไปเรื่อย ๆ จนแบบที่เราแบบสนใจ
ค่ะ
ทีแรกเราตัดสินใจว่าเอาแค่
อืม
ไร่สอง ไร่ก็พอ อะไรอย่างเงี้ยแต่จริง
ค่ะ
ๆ แล้วเราไป ลองไปดูอีกพื้นที่หนึ่งอยู่จะ อ่า เพชรบุรี
ค่ะ
สอง ไร่
อืม
ประมาณ สอง ไร่ ก็ไปดูปุ๊บ <tsk> รู้สึกมันร้อน ๆ ครับ รู้สึกมันแล้ง
ค่ะ
ๆ ร้อน ๆเราก็เลยคิดว่า เฮ้ยมัน
เออ
มันไกลจากกรุงเทพด้วย เราก็เลยคิดว่า
ค่ะ
อะ เดี๋ยวไปดูอีก อีกหลาย ๆ ที่ดีกว่า
เออ
อันนี้คือดู ดูทิ้งไว้ก่อน แล้วก็ไปดู
ค่ะ
ไปศึกษาอีกหลายที่ ก็
ค่ะ
ทีนี้ก็ดูไป ดูไปเรื่อย ๆ ในเพจอะครับ ยังไม่ได้ไปดูสถานที่จริง
ค่ะ
ดูในเพจก่อน ทีนี้ดูไปดูมาปอ ประมาณสัก เอ่อ อาทิตย์หนึ่ง น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งก็
อืม
ก็เหมือนกับเพจมันเด้งขึ้นมาว่า
ค่ะ
มีที่ดินขายที่ชัยนาท อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยเข้าไปดู คลิกเข้าไปดูปุ๊บ เราก็โทรหานายหน้าว่า
ค่ะ
เอ่อ เราขอไปดูที่ดินได้ไหมครับ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่ ที่ขายประมาณ แต่จริง ๆ แล้วเขาขายประมาณ สิบหก ไร่
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยเราขอแบ่ง แบ่ง แบ่งขายได้ไหม เหมือนแบ่งที่ดินน่ะ
อืม ค่ะ
เป็นส่วน เป็นส่วนได้ไหม เขาบอก เอ่อ ได้ครับ เขาก็เลย ผมขอแค่ หก ไร่พอ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้า
ค่ะ
สิบหก ไร่คงไม่ไหว เพราะว่าทำกันไม่ ไหว
ค่ะ
เพราะมัน มัน มันใหญ่เกิน มัน มันเกิน
อืม
เกิน เกินความ ความสามารถของเรา เราก็เลยเอาแค่
ค่ะ
หก ไร่ก่อน ทีแรกเอาแค่ หนึ่งถึงสอง ไร่ แต่
อืม
พอที่เนี่ย เออ มันถูกด้วยครับ มันถูกด้วย
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ มันกว้างด้วย มันพอ มันพอใจสำหรับเรา แล้วก็ด้วย
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมรอบข้างด้วย มีติดเขาเห็นเขาด้วย อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจซื้อที่นั่นเลย
ค่ะ เออหมดเงินไปเยอะไหมคะ
เออไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับไม่เยอะเท่าไหร่ครับเราคือเราโชคดีหนึ่งคือเราซื้อช่วงที่แบบเอ่อราคามันตกช่วงโควิดพอดีคนก็เลยแบบเอ่อแบบปล่อยขายอะไรอย่างเงี้ยครับชาวบ้านครับแถวนั้นเขาปล่อยขาย
ค่ะ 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 แต่เป็นเจ็ดหลักไหมคะ
เออครับเจ็ดหลักครับ
อืมเจ็ดหลักต้นๆเหรอหรือยังไง
ต้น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 ครับต้นต้น
อ่า จริงๆก็คือไม่ได้มีใครอยู่ชัยนาทมาก่อนใช่ไหมคะหมายถึงว่าครอบครัวใดๆค่ะเออเออ
ไม่มีครับไม่มี ไม่มี ไม่มีใครอยู่ชัยนาทเลยครับแต่ด้วยความที่เราเอ้ย ชัยนาทมันเป็นจังหวัดทางผ่านขึ้นเหนือ
ค่ะ
เราก็ถ้าเราทำทำการเกษตรใช่ไหมคะเราทำเผื่ออนาคตว่าเราจะทำเป็นคาเฟ่หรือว่าทำเป็นโฮมสเตย์เราก็ทำได้เพราะว่ามันเป็นทางผ่านที่ใครที่เป็นนักท่องเที่ยวก็สามารถแวะมาพักผ่อนได้คือนี่คือแบบคิดคิดเผื่ออนาคตไว้หมดแล้วครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืมซึ่งเหมือนก่อนหน้าคือคือตัวบ้านน้องไม้ก็คือมีสวนอะไรทำนองนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วเราคือเห็นมาจากตรงนั้นด้วยหรือเปล่าก็เลย inspire หรือว่ายังไงคะ
อ่าใช่ครับแล้วแล้วก็เลย inspire แบบตามตาม ตามครอบครัวของน้องมายเลยครับเพราะว่าเราก็ไปคือก่อนที่เราจะตัดสินใจที่เราจะซื้อที่ดินมาทำทำการเกษตรเราก็ต้องไปศึกษาฝั่งทางน้องมายก่อนคุณพ่อคุณแม่น้องมายก่อนว่าเออเขาปลูกอะไรบ้างแล้วมันมีผลผลิตดีไหมอะไรเงี้ยเราก็ไปศึกษาว่ามันปลูกยากไหมอะไรเงี้ยก็ไปเรียนรู้ครับไปเรียนรู้ไปศึกษาที่อ่าที่สวนของคุณพ่อของน้องมายเขาที่ชลบุรีครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เออ อืม ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะปีปีหนึ่งได้แล้วไหมคะกับสวนที่ชัยนาท
ปี ก็เกือบเกือบปีแล้วครับเกือบปีแล้วเกือบปี
ค่ะ พอเริ่มซื้อที่ดินแล้วยังไงต่อคะเริ่มคิดว่าจะลงอะไรยังไงหรือวางแผนไว้ยังไงคะ
โอ้โหอันนี้คือ scope ใหญ่มากครับก็
เออ
คือผมทำกับน้องไม้สองคนเนี่ยทีนี้เราต้องคิดแล้วคิดมันเป็นพื้นที่เปล่าเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เอ่อแถวคนแถวคนแถวนั้นนะครับเขาปลูกปลูกข้าวโพดกับปลูก
อืม ค่ะ อ๋อ
อ้อยกันซะมากกว่าทีนี้อ่ะพอมันเป็นพื้นที่โล่งปุ๊บเนี่ยเราก็เลยมาคิดว่าเราจะวางผังยังไงเราจะเขียนแบบยังไงทีเนี้ยเนาะให้น้องไม้เขาเขียนแบบ
ค่ะ
เขียนแบบเลยครับเขียนเป็นแบบเลยนะครับ
อืม
เขียนเป็นแบบมีบ่อน้ำตรงนี้
อืม
อ่าบ้านสวนวางไว้ตรงนี้แล้วก็พวกต้นไม้ต้นเตี้ยหรือว่าต้นเป็นพุ่มต้นใหญ่วางไว้ตรงไหนคือน้องไม้เขาจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
วาดสโคปทั้งหมดเลยครับทั้งหมดหกไร่เลยครับ
ค่ะ อืม
เขาวาดก่อนแล้วทีนี้เนี่ยให้อ่าให้แมคโครมาขุด
อื
มาขุดสระ
ม
เพราะตรงนั้นนะครับคือเราคือหนึ่ง หนึ่งสำคัญเลยครับเราต้อง ต้องศึกษาเขาเรียกว่ากระแสน้ำ
ค่ะ
แล้วก็กระแสลมเพราะว่าพื้นที่แถวนั้นคือค่อนข้างที่จะเอ่อแล้ง
อืม ค่ะ
หนึ่งแล้งแล้วก็ฝนตกถามว่ามากไหมก็ไม่ไม่ได้มากเท่าไหร่ไม่ได้แบบตกหนักอะไรขนาดนั้นคือตกมาแต่ว่า
ค่ะ
ลมลมมันพัดตลอดครับ
ค่ะ
ละแวกนั้นลมมันจะแรงเพราะมันอยู่ประมาณแบบประมาณตีนเขาได้ครับลมมันจะแรงทีนี้เราคิดว่าเราต้องขุดสระเพื่อรองรับน้ำสำคัญเลยสระแล้วก็คลองไส้ไก่เพื่อให้มันแบบลำเขาเรียกว่าอ่า
อ๋อ อืม
ลำเลียงน้ำมา
ค่ะ
ตรงสระใหญ่นะครับทีนี้เราต้องถามลุงลุงที่เขาเป็นเจ้าของที่นะครับเขาจะรู้ว่าทางน้ำมันมาทางไหน
อืม ค่ะ
ทีนี้เราก็ขุดตามตามตามร่องนะครับตามร่องทางน้ำมาเลยเพื่อมาลงสระใหญ่
ค่ะ ค่ะ อืม
โอ้ยศึกศึกษาเยอะมากครับแล้วทีทีนี้ทำปรับพื้นที่ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ก็ศึกษาต้นไม้อีกครับศึกษาต้นไม้ว่าเราจะเอาต้นไม้อะไรมาลงบ้างเอาไม้ผล
อืม
ไม้ยืนต้นแล้วก็พวกเอ่อพวกจัดสวนอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม ค่ะ ตอนนี้คือพืชผลมีไม้ผลไม้ยืนต้น
ครับ
พืชผักสวนครัวอะไรอย่างนี้ก็มีใช่ไหมคะ
มีครับมีวะมีครับแต่ว่ามันเป็นระยะสั้นนะครับผักพวกนี้คือเราเราปลูกแป๊บหนึ่งเราก็ได้กินแล้วแล้วก็เก็บเก็บมาอ่าเก็บผลผลิตปุ๊บเนี่ยเราก็มากินนะเราก็มากินนี่แหละครับทีนี้เราก็รื้อรื้อเราก็ปลูกใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า ค่ะไม้ไม้ผลนี้มีอะไรบ้างเหรอคะ
โอ้
ผลเป็นผลไม้อะไรหลักๆอะคะ
ไม้ผลนะครับ โอ้โห เออมะม่วงครับมะม่วงหลายสายพันธุ์มากแล้วก็
อ่า
ลองกองลำไยลิ้นจี่เงาะมังคุด เอ่อละมุด
อืม
พุทรานมสด พุทราจีน ขนุน กล้วย เงาะเอ่อแล้วก็
โหเยอะมากอะ
หม่อน ฝรั่งกิมจูฝรั่งหงโปซือ โอ้
ซึ่งเหล่านี้คือได้ได้ทานผลมันแล้วใช่ไหมคะ
เอ่อผมได้ทานในนี่แล้วครับได้ทานพวกเอ่อฝรั่งครับ
อ๋อ อื
ฝรั่งได้ทานแล้วมะม่วงก็ได้ทานแล้วมะม่วงแบบมันเป็นลูกแบบ
ม
ลูกแบบประมาณสักสี่สี่นิ้วได้ครับ
อืม
ลูกแบบต้นมันไม่ได้ใหญ่มากแต่เราก็เก็บมาเก็บมากินก่อนเพราะว่าเราต้องตัดก่อนไม่งั้นมันต้นมันจะแกลนมันจะไม่โต
ค่ะ ค่ะ แต่แต่ว่าไม่
แล้วก็ครับ
แต่ไม่ได้เลี้ยงสัตว์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ไก่
สัตว์ยังไม่เลี้ยงครับยังไม่เลี้ยงครับเพราะว่าหนึ่งคือเราไม่ได้ไปอยู่ตลอด
อ่า ค่ะ
ใช่ครับ
หกไร่นี่คือเต็มพื้นที่หรือยังคะแบบลงพืชผักอะไรเงี้ยหรือว่ายังมีพื้นที่ที่แบ่งไว้ทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
เออก็ก็เต็มแล้วครับเต็มแล้วครับ
อืม
ก็ส่วนไหนที่เราแบ่งไว้แล้วก็แบ่งไว้ไว้ไว้เรียบร้อยไว้เป็นบ้านสวนใหญ่
อืม
อีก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 พื้นที่หนึ่งข้างๆกันนั่นแหละครับแต่ว่าส่วนที่พื้นที่ที่เราปลูกเนี่ย เราปลูกไว้เต็มหมดแล้วครับ
อืมคือบ้านสวนนี้ยังไม่ได้ปลูกขึ้นมาเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าก็เดี๋ยวไว้ทำต่อค่อยๆทำไปอย่างนี้
ใช่ใช่ครับ
มันดูเป็นแบบโครงการที่ใหญ่มากเลยอะเพชรแบบ <laughs> คิดไหมว่าเอ้ยเรามาถึงจุดนี้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่เคยคิดครับไม่เคยคิดว่ามันจะมาถึงจุดนี้เพราะว่าคือขนาดแค่เราปลูกแค่แค่บริเวณบ้านเนะครับมันก็
เออ ค่ะ
มันก็เหนื่อยนะครับแต่พอมัน หกไร่เนี่ยแล้วเต็มพื้นที่เนี่ยเรารู้สึกว่าโห
ค่ะ
เรามองเพชรมองกับน้องไมค์ครับมองมองแรกๆเลยนะฮะที่เราบุกเบิกเลยอะ
ค่ะ
กับณปัจจุบันนี้เรามองเฮ้ย
ค่ะ
เราปลูกเราปลูกกันไปได้ไงเราทำกันไปได้ไงเมื่อก่อนนะครับคือไม่แทบไม่มีน้ำเลยครับ
เออ ค่ะ
เราลงกล้วยเราลงชะอม
อืม
เอ่อลงรอบนอกครับอ่าริมริมรั้วครับช่วงนั้นไม่มีน้ำเลยทีนี้ต้องขนน้ำต้องให้ลุงครับลุงแถวแถวบ้านนะแถวแถวสวนนะครับให้เขามาช่วยขนน้ำแล้วก็ช่วยรดตามต้นตามต้นช่วงนั้นประมาณใช้เวลาประมาณสามเดือนครับโอ้โหแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหนื่อยมากครับแล้วก็ปลูกมันร้อนจริงครับร้อนมากๆแต่ว่าเราก็เราก็ผ่านจุดนั้นมาได้
เออ อืม รู้ซึ้งหรือเข้าใจหัวอกแบบชาวเกษตร ชาวสวนยังไงไหมคะ เหมือนตอนนี้ได้เป็นแบบชาวสวนชาวไร่เต็มตัว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือต้องบอกว่ารู้ซึ้งเลยจริงๆครับเพราะว่าคือเราเป็นนักแสดงนะเราไม่ค่อยรู้รู้ลึกถึง
ค่ะ อืม
เอ่อการเป็นชาวไร่ชาวสวน
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เหมือนดูทางน้องมายจะเชี่ยวชาญกับ
ครับ
กับการทำสวนใช่ไหมคะ
ครับน้องไมค์เขาจะเก่งกว่าครับ
อืม
เขาจะเก่งกว่าเขาจะเก่งในเรื่องของเอ่อการออกแบบ
ค่ะ
การวางผังแล้วก็ต้นไม้นะครับ
อ๋อ
ต้นไม้ทุกสายพันธุ์แล้วก็ต้นไม้ที่พันธุ์ที่หายากแล้วก็ราคาแพงครับ
อืม พอมาได้ทำจริง ๆ คิดจะลุยมันต่อยังไงบ้างคะ หลังจากนี้
เอ่ อณตอนนี้นะครับนอกตอนนี้ณตอนนี้ก็คือเอ่อรอรอผลผลิตรอรอรอโตครับรอต้นไม้โตแล้วก็เอ่อเก็บผลผลิตแล้วก็ทีนี้เนี่ยพอต้นไม้โตเนี่ยเราก็สามารถที่จะต่อยอดก็คือพวกชำชำชำกิ่งแล้วก็ตอนกิ่งทาบกิ่งครับทีนี้เราต้องศึกษาเราต้องเรียนเอ่อเรียนรู้แล้วอันนี้คือเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งครับที่รอต้นไม้โต
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีนำไปวางขาย อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ผลผลิตที่ได้บางส่วน
ยังยังครับยัง ยังครับอันนี้คืออันนี้คือเป็นเหมือนกับเป็นการทดลองก่อนครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่
ทดลองให้ครับ
ส่วนใหญ่ก็ยังไงคะ ทานเอง แบ่ง ๆ ญาติ หรือยังไงคะ
ใช่ใช่ครับส่วนมากทานเองก็แบ่งให้แบบคนคุณลุงคุณป้าแถวนั้นแล้วก็มาแบ่งให้ที่บ้านด้วยผลผลิตนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่าง
ใช่
ชาวบ้านละ ละแวกนั้นน่ะค่ะ ได้ ได้ เราเหมือนได้มา เขาได้ดึงเขามาช่วยตรงสวนยังไงบ้างไหมคะ?
เอ่อช่วงแรกๆครับเขาก็มาช่วยมาให้กำลังใจว่าเอ้า
อืม
ลูกสองคนจะทำกันไหวเหรอ
ค่ะ
ทำสวนทำไร่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
อืม
แล้วก็พื้นที่มันใหญ่ด้วยเราจะปลูกกันไหวเหรอจะจะดูแลกันไหวเหรอเพราะว่ามัน
ค่ะ อืม
มันร้อนด้วยแล้วหนูเป็นดาราหนูจะมาทำได้ยังไง
อืม อืม
เนี่ยเขาก็เขาก็ถามเขาเป็นห่วงนะครับเราก็บอกว่าเออผมที่แรกผมก็ไม่ไหวหรอกคุณลุงคุณป้าแต่
ค่ะ ค่ะ
คือเราก็ว่างเราก็อยากหาอะไรที่มันทำใหม่ๆบ้าง
ค่ะ
เราก็ต้องแบบข้ามข้ามขีดจำกัดของตัวเองบ้าง
อืม
พัฒนาตัวเองบ้างอะไรที่เราไม่เคยทำเราก็อยากจะลองทำดูครับ
ค่ะ
เขาเขาบอกลุงเขาว่ามันเหนื่อยแต่มันก็สนุกนะครับคุณลุงคุณป้าเราทำเองพอมันโตปุ๊บเราก็ได้ได้เห็นผลผลิตเองได้กินเองแล้วก็ได้แบ่งป้าๆได้แบ่งพี่ๆน้องๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ ภูมิใจกับมันยังไงคะ ภายในปีหนึ่งแล้วแบบเราก็ได้แบบทานผลผลิตกับสิ่งที่เราลงมือมันด้วยตัวเอง เงี้ยค่ะ
เออผมคือจะให้ผมพูดว่าภูมิใจ มากแค่ไหนผมไม่รู้นะแต่ว่าด้วยความที่เราพอเราเห็นเราเห็นที่ต้นไม้ที่เราปลูกเองเนี่ยมันมันโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มันสามารถที่จะเก็บผลผลิตมากินได้เนี่ย
อืม ค่ะ อืม
มันมันอิ่มใจมากกว่ามันอิ่มใจมากกว่าครับที่เราเราได้ลงมือปลูกเองทำเองทุกอย่างขั้นตอนการปลูกต้นไม้ครับทุกอย่างมันปลูกง่ายครับมันปลูกได้หมดครับการปลูกต้นไม้ปลูกได้หมดใครๆก็ปลูกได้แต่การดูแลใส่ใจแล้วก็รักษาต้นไม้มันโตเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายครับขั้นตอนขั้นตอนโตการโตแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับการดูแลเนี่ยสำคัญสุดนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมหลังจากนี้จริงๆต้องไปเรียนเรื่องการเรียนรู้การเกษตรใดๆเพิ่มเติมไหมคะ
เอ่อสส่วนมากก็ดูใน YouTube ครับ
อ่า
ดูใน YouTube ศึกษาอ่าถ้าเราสามารถอ่าเราก็จำแนกออกไปว่าเราจะศึกษาพันธุ์ไหนต้นไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ศึกษาตามตามพันธุ์ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมที่บอกอนาคตอาจจะเป็นโฮมสเตย์เป็นคาเฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นก็อาจจะเป็น step ต่อไปใช่ไหมคะ
ครับก็ก็อาจจะอ่าอาจจะมันคืออนาคตอาจจะ
อืม
อีก step หนึ่งครับแต่ว่าคือตอนนี้คืออยากให้มันสมบูรณ์แล้วก็อยากให้มันมันมีเขาเรียกว่ามีผลผลิตแล้วก็มันเป็นแปลงทดลองครับอยากให้มันโตโตที่มันสมบูรณ์ก่อนถ้ามันสมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยแล้วทีนี้เนี่ยเราก็ไร่เรามันก็มีสวนกุหลาบด้วย
ค่ะ ค่ะ
สวนกุหลาบด้วยมัน
อ่า
คือไร่ของเพชรเนี่ยกับน้องไมค์เราจะทำเป็นแนวแบบแนว อ่า English Garden ครับแนวอังกฤษ
อ่า
ยุโรปยุโรปก็เลยแบบกะว่าจะทำทำให้มันสวยก่อนทำสวยปุ๊บเนี่ยแล้วต้นไม้มันโตพอต้นไม้โตก็ได้ร่มเงาทีนี้ใครที่สามารถมาชมมาเที่ยวก็มาพักผ่อนมากางเต็นท์ก็ได้ครับเพราะว่าช่วง
ค่ะ อืม
ช่วงหน้าหนาวก็หนาวนะครับชัยนาทก็หนาวอยู่
ค่ะ เออ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ